Chon on the beat.
อ้อ อ้อ พระแสงปัญญาพิจารณาตีเมือง ใครแข็งใครอ่อนใครพร้อมใครเปลือง กลศึกต้องคิดวางแผนล้ำเลือง เพื่อชนะ สมเด็จพระนเรศบัญชาแน่วแน่กองทัพต้องแกร่งต้องพร้อมแน่แท้ตีเมืองเขมรต้องใช้ชั้นเชิง ราชศึกครั้งนี้ต้องไม่พลาดไม่เปิง พระองค์ตริตรองเรื่องเมืองพุทไธเห็นว่าไพร่พลไม่นิ่งอยู่ใยยกทัพเข้าตี
เมืองหลวงยังหวังต้องตั้งป้อมมั่น ศัตรูรุกรานเราอย่าหวั่นไหว เมื่อข่าวมาแจ้งเมืองแตกเป็นไฟ พระเรศดำริต้องเร็วเข้าไป ขอเวลาไม่นานยกพลเข้าหา ทัพหน้าเคลื่อนพลพร้อมกลศึกกล้า ขุนทหารกล้าพร้อมศึกทุกนาย ศัตรูต้องสยบภายใต้ธงไทย อ้อ
พิชัยสงครามต้องใช้ปัญญา อย่าผลีผลาม ต้องมีกลยุทธ์พา พระแสงแห่งชัย พิพากษาตัดสิน ศึกนี้ต้องชนะ เราคือชาวแผ่นดิน
พระแสงปัญญาพิจารณาตีเมือง ใครแข็งใครอ่อนใครพร้อมใครเปลือง กลศึกต้องคิดต้องวางแผนให้ล้ำ เพื่อชัยชนะไม่ล้มไม่คำ อ้อ